สุทินนังวะัตะเมธานังอาสวกขยาวหังนิพพานังโหตุเม αι, อาณาคเตกาเลสุทินนังวะตตะเมธานังอาสวกขยาวหังนิพพานังโหตุเม αι, อาณาคเตกาเล สุทินนังวัตเมธานังอาสาวกขยาวหังนิพพานังโหตุเมอาณาคเตกาเลสุทินนังวัตเมธานังอาสาวกขยาวหังนิพพานังโหตุเมอาณาคเตกาเล สุทินนังวะัตะเมธานังอาสะวกขยาวหังนิพพานังโหตุเมอาณาคเตกาเลสุทินนังวัตะเมธานังอาสะวกขะยาวหังนิพพานังโหตุเมอาณาคเตกาเล สุทินนังวัตเมธานังอา,า,า,าสาวกยาวหังนิพพานังโหตุเมอาณาคเตกาเลสุทินนังวัตเมธานังอ,อาสาวกยาวหังนิพพานังโหตุเมอาณาคเตกาเล สุทินนังวะตะเมธานังอาสะวกขะยาวหังนิพพานังโหตุเมอานาคเตกาเล